ครับครับอยู่ร้าน อ่าลุยสวนแป้งญวนนะครับ อยู่ในตลาดเอ้าไม่ใช่ตลาดเขาเรียกว่าเป็นถนนคนเดินพิษณุโลกนะครับ ความแปลกของที่นี่ก็คือนะครับ แป้งครับแป้ง นะแป้งคือที่นี่เขาใช้แป้งเขาเรียกว่าแป้งญวนนะ นะ ถ้าเราเห็นทั่วไปก็จะเป็นใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะเหมือนคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอด นะจะมีความขุ่นกว่านี้อันนี้จะเป็นเหมือนแป้งญวนนะฮะดูนะฮะ ใสแล้วก็น่าทานมากนะครับขออนุญาตนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ แล้วมีหลายไส้
สิบกว่าหน้าเลยครับ
มีมากกว่าสิบไส้
ครับประมาณสิบห้าสิบหกหน้า
นะแล้วไม่ใช่นี่สิบแถมหนึ่งนะครับนี่สิบแถมหนึ่งอยู่ที่ ถนนคนเดินพิษณุโลกนะครับ ถนนคนเดินพิษณุโลกเขาเปิดเฉพาะวันเสาร์นี่คนปั้นก็ปั้นไปมีหน้าที่ก็ปั้นนะปั้นไปนะฮะ
ที่ตลาดร่วมใจนะคะ
เอาอยู่ที่ถ้าทุกวัน
ที่ตลาดร่วมใจสถานีรถไฟพิษณุโลกครับ
อ๋อสถานีรถไฟพิษณุโลกใกล้ๆโรงแรมที่ผมไปพักนะโรงแรมอะไรโกลเด้นอะไร อะไรสักอย่างอะไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ อ๋อตลาดรถไฟตรงนั้น นะครับ เมื่อกี้คนเยอะมากนะผมก็เลยอดใจไม่ไหวที่ต้องมาเก็บมาก็เรียกว่า ยกกล้องหยิบมาถ่ายอีกรอบนะว่าคนเยอะมากเมื่อกี้มุงกันแบบ เดี๋ยวมันมีอีกเทปหนึ่งนะครับ นี่แล้วแกก็ปั้นกันสดๆนะ
เราอะไรเอ่ยครับ
นะครับตลาดที่นี่มีวันเสาร์และคนเยอะมากๆนะฮะผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก
ไปส่งแป้งยวนได้ครับผมชิ้นละสิบบาทครับผม
นะรู้สึก ชอบเลยนะชอบชอบมากเลย เนี่ยแล้วก็มีหลายไส้มีตั้งแต่มีทูน่ามีสาหร่ายแซลมอนมีไก่สับอะไรทุกอย่างครับไข่วงไข่หวานมีครบหมดเลย นะแล้วน้ำจิ้มก็คือหมายว่า เขาแยกน้ำจิ้มก็ได้นะครับหรือว่าจะมีราดน้ำจิ้มไหม นะมีเหมือนกันนะครับจะแยกหรือจะราดน้ำจิ้มไปก็ได้นะครับนะใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะครับมาที่นี่นะครับตลาดโอ้ไม่ใช่ตลาด ถนนคนเดิน พิษณุโลกแล้วก็ถ้าไม่พบกันวันเสาร์ที่นี่นะครับก็จะไปพบกันที่
ตลาดร่วมใจหน้าสถานีพิษณุโลกครับผม
ตลาดร่วมใจหน้าสถานีรถไฟพิษณุโลกนะครับไปเจอกันได้ทุกวันนะแต่ว่าวัน
ครับผม ทุกวันเลยครับ
วันเสาร์ก็มาอยู่ที่นี่นะมีเบอร์โทรไหมเอ่ย เผื่อไว้รับรับเปิดเขาเรียกอะไร รับ จัดงานไหมฮะรับ
ครับ
เหมารับเหมาไหมรับเหมานะอ่ามีรับเหมานะครับเออแจ้งเบอร์โทรได้เลยครับแจ้งเบอร์โทรได้เลย
ครับผมรับหมดครับผม ครับ ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ห้าห้าหกครับ
ห้าห้าหก
เก้าสี่สี่สาม
เก้าสี่ศูนย์สามครับใครนะครับ เอฟ ซี จานแซ่บคนไหนนะครับเห็นนะครับว่าอยากจะเอาโอ้ไปออกงานไปนู่นไปนี่ไปรับจัดเลี้ยงมาเลยครับนะที่ร้านนี้ครับ ลุยสวน
แป้งญวน
แป้งญวนนะครับลุยสวนแป้งญวนนะครับอยู่ที่พิโลกครับพิโลกผมก็จำไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าตลาดอะไรตลาด ไม่ตลาดถนนคนเดินนะครับถนนคนเดิน ถนนคนเดินพิษณุโลกนะครับดูคนมาเพียบเลยนะ นะมายืนรอกันเนี่ย นะเยอะจริงเยอะจนแบบเฮ้ยแบบ งง เออ เหมือนเหมือนแย่งกันซื้อเหมือนเหมือนเหมือนแจกเหมือนรับแจกฟรีอะไรเมื่อกี้ นะฮะไม่ใช่นะฮะเขามาซื้อกันนะครับก็ไม่ไม่ได้มารับแจกฟรีนะฮะ คนเยอะมากคนเยอะมากนะครับ อ่าครับเดี๋ยวไปชมร้านอื่นต่อนะครับวันนี้อยู่พิษณุโลกครับบายครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ